สวัสดีครับสำหรับพี่ป้าน้าอานะครับที่ใช้ระบบออนไลน์ไม่เป็นก็จะมีการจ่าย ค่ารถที่เราต้องจ่ายทุกเดือนอยู่นะครับก็จะจ่ายกับเคาน์เตอร์ทั่วไปก็จะบอกว่าที่โลตัส ก็จะเปิดตอนกลางคืนด้วยสำหรับ ธนาคารอื่นๆเนี่ยก็จะเปิดประมาณ ห้าหกโมงเย็นก็จะปิดแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเป็น target ของคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือคนทำงานประจำ ก็จะไปดูกันนะครับว่าจ่ายค่ารถกันแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับ สวัสดีครับทุกคน อ้าว หมูพูดเข้าสื่อของเขา ตอนนี้นะครับ จะไปจ่ายค่ารถแบบออฟไลน์นะครับก็คือมีใบอย่างเงี้ย ปกติเขาจ่ายออนไลน์กันจะจ่ายออฟไลน์ว่าโลตัสเสียค่าธรรมเนียมกี่บาท อันนี้เป็นของเกียรตินาคินนะครับ ไปกัน ตอนนี้เราก็ต้องกดตังค์ก่อนนะเพราะแบบออฟไลน์ก็ต้องใช้ตังค์เงินสดเลย นะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนนี่คือเงินทอนนะค่าธรรมเนียมอันนี้ ตอนจ่ายก็เอาโค้ดเนี่ยสแกน โอเคครับขอบคุณครับ ถ้าเซเว่นเสียสิบห้าบาทนะ จำไม่ได้ละ แล้ววันนี้ก็จ่ายบิลเสร็จเรียบร้อยแล้วไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็การ คือการจ่ายบิล ค่ารถแบบออฟไลน์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไปละ